เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันแรกในการเปิดฤดูกาล 2023 อย่างเป็นทางการนะครับของ ศึกรถสูตรหนึ่งชิงแชมป์โลกนะครับฤดูกาลนี้เนี่ย แข่งกันยาวนานมากครับ น่าจะเป็นฤดูกาลที่ยาวนานเป็นประวัติศาสตร์ของฟอร์มูล่าวันเลยก็ว่าได้ แล้ว การได้ดูกันยาวๆเนี่ยมันเป็นกำไรของคนดูครับแต่ว่าบรรดาทีมนะครับบรรดานักแข่งเหนื่อยแน่นอนครับ เอาละครับพาทุกท่าน ไปดูรายละเอียดแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับประเด็นของฟอร์มูล่าวันกันครับ สนามนี้ครับนี่ครับเป็นตัวเลือกยางที่ทางฟอร์มูล่าวันนั้น ทาง ผู้ป้อนยางนะครับได้จัดการมาให้นั่นคือ Pirelli ครับ ยางก็เป็น C1 C2 แล้วก็ C3 นะครับยาง hard ใช้เป็น C1 เลยนะครับ C2 เป็น medium นะครับยาง C3 ก็เป็น soft ดังนั้นปีนี้เริ่มต้นฤดูกาลนี้ครับก็เท่ากับว่า สนามนี้ น่าจะเป็นสนามที่ กินยางอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็การแข่งขันจะแข่งทั้งหมด57รอบสนาม ระยะทางต่อรอบ 5.412 กิโลเมตรนะครับ คือ เวลาที่เป็น lap record นะครับที่ทำไว้เนี่ยนาที 31.447 วินาที นะครับนั่นก็เป็นรายละเอียดในส่วนของยางนะครับ สำหรับการแข่งขันในรายการบาเรนกรังปรี ในการซ้อมในวันนี้ครับ มีหลายอย่างที่น่าสนใจมากๆนะครับ ช่วง practice 1เนี่ย นี่เป็นโจกวนยูนะครับ ก็ถือว่าเปิดตัวได้ ไม่เลวนะครับสำหรับนักขับชาวจีนตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้เองพอขยับขึ้นมาก็อยู่ในปีที่2กับทีมก็ยังคงทำผลงานได้ดีครับ ส่วนเชโกเปเรสครับ ในการซ้อมครั้งแรกเนี่ยกดเวลามาเป็นอันดับที่1เลยนะครับ เขาเองก็ ขับแบบ คือส่วนตัวผมนะถ้าเป็นเชโกเปเรสก็อาจจะอึดอัดเล็กน้อยนะครับเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ ก็ต้องทำหน้าที่เป็นมือ2ให้กับเวอร์สแทปเพน แต่สุดท้ายปีนี้ทำผลงานได้ดีครับนี่เป็นชาวเลอแคลร์ครับ เลอแคลร์ปีนี้ ตัวเขาเองก็ยังไม่ได้พูดถึงการลุ้นแชมป์โลกนะครับ แต่ก็ ขอดูผลงานของทีมไป step by step นะครับ นี่เป็นรูปด้านข้างรถแข่งของ Ferrari ครับ คนนี้คือเฟเดริกวัสเซอร์ครับหรือว่าเฟร็ดวัสเซอร์ เป็นอดีต team boss ของซาเบอร์นะครับมาจาก อัลฟาโรมิโอ แล้วก็ขึ้นมา ทดแทน การที่แมทเทียบินอตโต้ครับนั้นลงจากตำแหน่ง team principal ของ Ferrari ครับ สิ่งแรกที่วัสเซอร์นะครับได้ จัดการครับก็คือการ เปลี่ยนทีม ในเรื่องของการวางแผนหรือว่า strategy นั่นเอง นี่เป็นภาพของเชโกเปเรสครับ เริ่มต้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับในการซ้อมทั้ง practice 1 แล้วก็ practice ที่ 2 รถแข่งของ Alpha Tauri ครับ คู่หูคนใหม่ครับในฤดูกาลนี้ครับ หลังจากที่ เปียร์แกสลีนออกจากทีมไปครับก็ได้ออสการ์ ปิอัสตรีมาจับคู่กับทางด้านของ ยูกิซูโนดะ แล้วรถแข่งก็เปลี่ยนคอนเซปต์ใหม่ หลายอย่างเลยครับมันก็เลยทำให้ Alpha Tauri เองในฤดูกาลนี้ก็ อาจจะมีผลงานไม่โดดเด่นเท่าไหร่ นี่เป็นรถแข่งของเวอร์สแทปเพนครับ ยังคงอันตรายเสมอครับเวอร์สแทปเพน ดูจากคอนเซปต์ตัวรถครับ wing หน้าก็เชิดขึ้นมา อันนี้คือจอร์จรัสเซลครับ รัสเซลออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก่อนที่จะเข้าสู่การซ้อมเนี่ยเขาบอกว่า เจอความเร็วของรถแข่งคันนี้แล้วนะครับแต่ว่ามันยังติดปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆ ในเรื่องของการ setting แต่ผ่านการซ้อมครั้งแรกครั้งที่2เนี่ยยังไม่ค่อยดีเลยครับสำหรับจอร์จรัสเซล เวลายังคงเป็นรอง teammate รุ่นพี่อย่างลุยส์แฮมิลตันนะครับ ส่วนนี้คือเฟร์นันโด อลอนโซครับคนที่หล่อที่สุดในวันนี้ครับ นักขับอายุ 40 กว่าปีแล้วนะครับอลอนโซย้ายมาอยู่กับแอสตันมาตินในปีนี้ก็ถือว่า เป็นผู้กำหนดตลาดนักขับในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วเลยครับสำหรับอลอนโซ นี่เป็นอีกภาพของอลอนโซครับข้างหลังที่ขับตามอยู่ครับนั่นก็คือลุยส์แฮมิลตัน ทีนี้มาสรุปผลหน่อยครับ ผลการซ้อมนะครับ practice ที่1ครับอาจจะเล็กหน่อยนึงนะลองตะแคงแล้วก็ดูไว้ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมซูมให้ดีกว่า มันดูค่อนข้างเล็กนะครับเดี๋ยวซูมแล้วก็เลื่อนเอานะครับ นี่ครับ practice ที่ 1 ครับก็เป็นทางด้านของ เชโกเปเรสครับที่เร็วที่สุด ด้วยเวลา1นาที32.758 นะครับ ทำได้กับยาง soft ตามด้วยเฟร์นันโด อลอนโซนะครับตามอยู่ 0.438 อันดับที่ 3 เวอร์สแตปเพนครับ4 ลันโดนอริสครับอันดับที่ 5 เนี่ยเป็นชาร์ลเลอแคลร์นะครับอันดับที่ 6 แลนซ์สโตร อันดับที่ 7 เควินแมกนุเซนนะครับอันดับที่ 8 โจกวนยู อันดับที่ 9 นะครับเป็นวอลเตอรี่ บอตตัสนะครับ แล้วก็ไล่กันดูครับ อันดับที่ 10 เป็นลุยส์แฮมิลตันนะครับแล้วก็ตามด้วยจอร์จรัสเซลครับ อันดับที่ 12 ออสการ์เปียสตรีครับ แมคลาเรนเมื่อสักครู่ให้ข้อมูลผิดไปโทษทีนะครับที่บอกว่าเปียสตรีนั้นย้ายมาอยู่อัลฟาทอรี่นะครับก็ย้ายมาอยู่แมคลาเรนครับจับคู่กับ ทางด้านของ ลันโดนอริสครับอันดับที่ 13 เป็นยูกิซุโนดะครับ 14 นิโก้ฮูเคนเบิร์กอันดับที่ 15 เป็นทางด้านเอสเตบานโอคองนะครับอันดับที่ 16 นิกเดฟรีครับนิกเดฟรีสิที่ย้ายมาร่วมงานกับ อัลฟาทารีครับขับเคียงข้างกับยูกิซุโนดะ อันดับที่ 18 นะครับก็เป็นโลแกนซาเจียนครับ 19อเล็กซานเดอร์อัลบอนนี่ครับยังไม่ค่อยดีครับในช่วงเช้าแล้วก็ปิดท้ายด้วยคาร์ลอสไซครับที่รถแข่งมีปัญหา หมุนไปนะครับ ก็เวลาในช่วงเช้าเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทีนี้เรามาต่อกันใน free practice ที่ 2 ครับที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ ผลก็ ออกมาตามนี้ครับ เป็นทางด้านของเฟร์นันโด อลอนโซครับเร็วที่สุดเลยครับกับยาง soft นาที 30.907 ใช้ยางไป 4 เซตครับในการซ้อม practice ที่ 2 ตามด้วยเวอร์สแตปเพนครับเวอร์สแตปเพนตามอยู่จุด169 นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้ว เรดบูลโดยเฉพาะเวอร์สแตปเพนเองเนี่ยในการซ้อมแต่ละช่วงครับ ทีมเองหรือว่าตัวของเวอร์สแตปเพนเองก็มักจะไม่ค่อยปล่อย performance เต็มร้อยเท่าไหร่ ดังนั้นวันนี้ซ้อมครั้งที่ 1ครั้งที่ 2 ยังเกาะอยู่ใน top 3 ได้สบายๆ พรุ่งนี้ครับ มีโอกาสที่เวอร์สแตปเพนอาจจะคว้า pole ได้ อันดับที่ 3 ครับของ practice 2 ก็เป็นของเซร์จิโอเปเรสครับ อันดับที่ 4 ชาร์ลเลอแคลร์นะครับอันดับที่ 5 นิโก้ฮูเคนเบิร์กครับ Haas F1 Team คือหลายคนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าทำไมถึงไม่ให้โอกาสมิกชูมักเกอร์ขับต่อแล้วดึงนักขับที่อายุเยอะอย่างนิโก้ฮูเคนเบิร์กมาขับ มันจะมีประโยชน์อะไรกับเรื่องการสร้างอนาคตนะครับแต่ นิโก้เขาก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าไม่ว่าจะไปขับรถคันไหน ในฐานะนักขับสำรองครับ เป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยไปขับคันไหนก็เร็ว แล้วเนี่ยครับ ผ่านการซ้อมครั้งที่ 2 ครับ ฮูเคนเบิร์กก็อยู่ในอันดับ 5 อันดับที่6แลนซ์สโตรครับ ตาม teammate อยู่จุด543 อันดับที่ 7 ปีแอร์แกสลีย์นะครับ เดี๋ยวดูครับปีแอร์แกสลีย์พอย้ายมาอยู่กับอัลพีนจะผลงานดีแค่ไหนครับ อันดับที่ 8 ลุยส์แฮมิลตันนะครับ Mercedes ตามอยู่จุด636 นะครับกับยาง soft อันดับที่ 9 ลันโดนอริสครับตามอยู่จุด663 แล้วก็ไปต่อในอันดับที่ 10 โจกวนยูครับเนี่ยครับเวลาอยู่ใน top 10 เลยครับโจ อันดับที่ 11 เอสเตบานโอคองนะครับ อันดับที่ 18 วอเตอรี่บอตตัส 19 เป็นจอร์จรัสเซลครับ อันดับที่13 จอร์จรัสเซลครับ 14 คาร์ลอสไซ คาร์ลอสไซยังต้อง ปรับจูนกับตัวรถอยู่พอสมควรนะครับ อันดับที่ 15 ออสการ์ปิอัสตรีครับ 16 เควินแมกนุเซนครับ 17 อเล็กซานเดอร์อัลบอน เวลาที่ทำได้เป็นการทำได้กับยาง soft นะครับ แต่ว่า hard ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นยางเซตสุดท้ายที่ใช้ในการซ้อมนะครับ ตามอยู่ 1.533 soft ตาม soft อยู่ 1.533 ถือว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างห่างพอสมควร อันดับที่ 18 ยูกิซูโนดะนะครับ 19 นิกเดฟรี แล้วก็ปิดท้ายด้วย rookie ครับ อีกคนนึงนั่นคือโลแกนซาเจนครับ teammate ของอเล็กซานเดอร์อัลบอนนั่นเอง ปีนี้ดูแล้วเนี่ยมันมีหลายประเด็นที่เราน่าจะต้องจับตาดูกันนะครับ เพราะว่า ทีมในกลุ่มมิดฟิลด์เขาก็ น่าจะสู้กันอย่างดุเดือดนะครับ แต่ว่าการสู้ที่ดุเดือดเนี่ยทีมไหนจะเป็นทีมที่ดีที่สุดในมิดฟิลด์ แล้วก็ทีมที่เคยเป็นมิดฟิลด์มาก่อน นะครับ อย่างแอสตันมาตินเนี่ย พอเปิดฤดูกาลมาแบบนี้ครับ การซ้อม 2 ครั้งแรกทำได้ดีเหลือเกิน โดยเฉพาะเฟร์นันโด อลอนโซ ก็มีโอกาสที่จะขยับหนีมิดฟิลด์ออกไป ซึ่งก่อนหน้านี้ครับถ้าจะพูดถึงแอสตันมาตินนะครับ ก็เป็นทีมที่ เคยมีรถที่ดี มาก ๆ นะครับ ก่อนที่เขาจะ rebranding มาเป็นแอสตันมาตินนะ ในยุคที่เปเรสอยู่ แล้วก็พอมาเป็นปีนี้ครับ มาติน ขับ ได้ตัวของเฟร์นันโด อลอนโซมาขับกับ ลูกชายของเจ้าของทีมนะครับ นั่นคือแลนโซเนี่ย ก็ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับ ส่วน Red Bull Racing ก็อยู่ในมาตรฐานของพวกเขาอยู่แล้วนะครับ เร็ว เร็วมาตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่แล้วนะครับ การทดสอบแล้วก็ เปิด หัวการซ้อม 2 ครั้งแรกมาก็อยู่ใน top 3 ทั้งคู่ ซึ่งก็ ผมมองว่ายังไม่ได้ปลดล็อก performance เต็มที่ด้วยซ้ำสำหรับเวอร์สแตปเพนนะครับ เข้าสู่การแข่งขันจริงอาจจะได้เห็น ม้วนเดียวจบ ถ้า Ferrari และก็ Mercedes ยังไม่สามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับ โอกาสที่จะโดน Red Bull dominate ฤดูกาลนี้ก็มีสูงเหมือนกัน ทีมอื่นคงต่อกรยากนะครับในเรื่องของการที่จะสร้างความคงที่ตลอดทั้งฤดูกาล เนี่ยครับขนาด Red Bull ในปีนี้โดนลงโทษในเรื่องของการจำกัดชั่วโมงในการทดสอบ Aerodynamic รวมถึงการอัปเกรดด้วยจากการที่พวกเขาละเมิดกฎในเรื่องของงบประมาณ ในปี 2021 นะครับ นั่นก็ บทลงโทษมันออกมาแบบนี้นะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรแต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็ตัดสินกันไปแบบนี้นะครับมาดูปีนี้กัน ว่าทีมอื่นๆจะสามารถที่จะขึ้นมาตีตื้น Red Bull ได้ไหมนะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นกันดูอเล็กซานเดอร์อัลบอนเนี่ยแหละครับว่าจะทำ ผลงานได้ตามเป้าที่เขาวางไว้หรือเปล่า คืออัลบอนเองเคยให้สัมภาษณ์นะครับในเวลาตอนที่ผมได้คุยกับเขาเนี่ยก็บอกว่า สิ่งหนึ่งที่เขามาย้ายมาอยู่วิลเลียมแล้วก็มันลำบากมากคือการปรับ mindset นะครับการปรับ mindset การปรับเป้าหมายตัวเอง เพราะว่าตอนอยู่ Red Bull เนี่ยก็มีลุ้นโพเดียมแล้วก็อยู่ใน top 5 ทุกสนาม แต่พอขับให้วิลเลียมเนี่ย สิ่งที่ทำได้คือ ลุ้น top 10 แค่บางสนามเท่านั้นเขาก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่จะต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับเป้าหมายให้ได้ และพอปรับได้เนี่ยเป้าหมายคุณก็จะเปลี่ยนมาเป็นการช่วยทีมพัฒนาแล้วก็มองไปถึงการที่จะค่อยๆยกระดับความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวิลเลียม ก็ถือว่ายังยากนะครับโดนจับ power ranking ให้อยู่อันดับสุดท้าย ของรถแข่งถ้าเอามาเทียบกันอยู่นะครับ นั่นก็เป็นสถานการณ์ของ Formula 1 นะครับจบ2 practice แรกไปแล้วนะครับที่บาห์เรน
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.